สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในใบงานหน่วยหนูทำได้นะคะ ในโจทย์ของใบงานใบนี้เขียนบอกว่า จงเขียนเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์กากบาทเนาะทับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่1นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอากระดาษมาปิดเพื่อเป็นข้อๆจะได้ไม่งงนะคะปิดนะปิดนะ ข้อที่1บอกว่าภาพใดมี บางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มาดูซิมาเปรียบเทียบทีวี พัดลม เตารีด แล้วก็กาน้ำตรงนี้นะคะ อันไหนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เหมือนตรงนี้เหมือนสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็ให้ยังยกตัวอย่างเช่นนี่กับทีวีกอไก่ใช่ไหมกอไก่ทีวีมีสีเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย เราก็กากบาทแบบนี้นะคะ กากบาททับไปอย่างนี้เลยนะคะ ข้อที่2เรามาดู ข้อที่2บอกว่า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมก็มีลักษณะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ เนี่ยเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ1เหลี่ยม2เหลี่ยม3เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะเรามาดูนะคะ มีไม้บรรทัดเป็นไม้บรรทัดที่เป็นสามเหลี่ยมไหมไม่ใช่ขอไข่ล่ะขอไข่มีสามเหลี่ยมไหมนับดูก่อน1 2 3เอ๊ะมีสามเหลี่ยมแล้วนะ และส่วนคอควายมีสามเหลี่ยมไหมไม่กล่องดินสอนับสิ1 2 3 4แน่ถูกไหมมีคนรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะก็กากบาทข้อนั้นไปได้เลยนะคะเอาเรามาข้อที่3นะคะข้อที่3เขาบอกว่าภาพใด มีบางส่วนเป็นรูปวงรีวงรีแบบนี้นะคะเอามาดูนาฬิกากอไก่เป็นรูปนาฬิกาเป็นวงรีไหม ขอไข่มีรูปวงรีไหมเป็นอย่างนี้คล้ายๆกันนะ คอควายมีรูปวงรีไหม หรืององู มีรูปวงรีไหมใครรู้คำตอบแล้วกานะคะกาตรงที่เราคิดว่าเป็นรูปวงรีได้เลยค่ะมาข้อที่4ข้อที่4นะคะข้อที่4บอกว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปวงกลม กอไก่ธงเป็นรูปวงกลมไหม แม่เหล็กเป็นรูปวงกลมไหม หนังสือกอไก่เป็นรูปวงกลมไหมหรือว่างองูมีรูปวงกลมไหมแน่มีคนรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะก็กากบาททับไปได้เลยนะคะต่อไปข้อ5นะคะข้อ5โจทย์บอกว่า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้มีไหม ดู ตรงนี้กรอบรูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมลูกโป่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหม หรือว่าเตาอบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหม หรือว่าหมอนใครรู้คำตอบแล้วก็กากบาทคำตอบเลยนะคะต่อไปข้อ 6 นะคะข้อ 6 มีโจทย์ถามว่า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปห้าเหลี่ยม มาดูซิอันไหนเป็นรูปห้าเหลี่ยมทำไมถึงเป็นรูปห้าเหลี่ยมมาดูตรงนี้เขานับ1เหลี่ยม2เหลี่ยม3เหลี่ยม4เหลี่ยม5เหลี่ยมถ้าเป็นนับเป็นเหลี่ยมนี้เขาเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมนะคะมาดูกอไก่เป็นกระเป๋าใช่ไหม ขอไข่เป็นลูกบอลใช่ไหมเป็นลูกบาสเนาะ คอควายเป็นนาฬิกาหรือว่างองูเป็นบ้านนกใครรู้คำตอบแล้วกากบาทนะคะกากบาทนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วทำใบเสร็จแล้วก็มาส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูวันนี้ จบใบงานใบนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ